นี้นะครับผมและคุณแหม่มนะครับ และ ช่อง YouTube NW Real Estate 78 นะครับมีโอกาสนะครับมา พามาชมนะครับบรรยากาศนะที่สำนักงานที่ดินนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับสาขาปากช่องนะครับวันนี้นะครับมีการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับ1แปลงนะครับเนื้อที่นะครับโดยเจ้าของนะครับแบ่งขายนะครับผม เนื้อที่นะครับ100 ตารางวานะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลหมูสีนะครับอำเภอปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้นะครับวันที่31นะครับ พฤษภาคมพ.ศ. 2566 นะครับทาง NW Real Estate 78 นะครับมาแสดงความยินดีกับลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับ ในการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับทำเลดีวิวภูเขานะครับอากาศดีนะครับ วิวภูเขาสวยๆนะครับบรรยากาศดีมากๆที่ตำบลหมูสีนะครับ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้นะครับที่สำนักงานที่ดินนะครับจังหวัดนครราชสีมาสาขาปากช่องก็มี ผู้คนนะครับมาทำธุรกรรมนะครับก็ หนาแน่นอยู่นะครับผมแต่ว่าภายในบรรยากาศนะครับร่มรื่นนะครับเย็นสบายนะครับ แล้วก็ เจ้าหน้าที่บริการดีมากนะครับผมให้ความรู้ในเรื่องที่ดินต่างๆมากมายนะครับต้องขอบพระคุณมากๆนะครับวันนี้ NW Real Estate 78 นะครับมีโอกาสนะครับมาปิดการขายที่อำเภอปากช่องนะครับครั้งแรกนะครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับทางลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับที่ไว้วางใจให้ NW Real Estate 78 นะครับดูแลตั้งแต่การขายจนถึงวันโอนของวันนี้เลยนะครับผม ต้องขอบพระคุณมากๆนะครับ ตอนนี้ทางลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับก็กำลังทำธุรกรรมนะครับในการซื้อขายนะครับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับที่ช่องทางหมายเลข2นะครับตรงนี้นะครับผม ก็ กำลังทำธุรกรรมกันอยู่นะครับพอดีถึงคิวพอดีนะครับ ทางท่านผู้ซื้อนะครับวิ่งมาจากจังหวัดนนทบุรีนะครับเพื่อมาจับจองนะครับที่ดินแปลงสวยๆนะครับ100 ตารางวานะครับที่ตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยครับผมราคาถูกนะครับแปลงนี้นะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจทำเลแบบนี้นะครับก็แอดไลน์ ID นะครับมาพูดคุยกันได้นะครับผม ตอนนี้ก็ให้ทาง ท่านลูกค้าพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับวันนี้ก็ทางผมนะครับและคุณแหม่มนะครับ ช่อง NW Real Estate 78 นะครับก็ขอบพระคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชม ช่องเราตลอดเรื่อยมานะครับตอนนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดทักแชทหรือทัก เฟซบุ๊กมานะครับหรือทักไลน์มายังไม่ได้รับข้อมูลที่ดินแปลงต่างๆต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากว่าวันนี้นะครับคุณแหม่มนะครับ มีโอนกรรมสิทธิ์ที่ดิน1แปลงนะครับที่อำเภอปากช่องครับแต่ตอนนี้ก็มีลูกค้านะครับโทรเข้ามานะครับถ้าเร่งด่วนก็โทรเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 0638412188 นะครับหรือว่าแอดไลน์ ID มาก็ได้นะครับถ้าเราว่างแล้วนะครับเราจะส่งข้อมูลให้อย่างครบถ้วนเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับทางช่อง NW Real X 778 นะครับก็มีโอกาสนะครับมาแสดงความยินดีกับลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับ ในการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับแปลง ที่สวยนะครับอากาศดีนะครับอยู่ที่ เขาใหญ่นะครับตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นที่ดินแบ่งขายนะครับเจ้าของเดิมนะครับอยากมีเพื่อนบ้านนะครับก็เลย แบ่งขายที่ดินนะครับในราคาถูกๆนะครับให้กับ ทางผู้ซื้อนะครับผู้ซื้อก็สนใจนะครับแปลงนี้นะครับต้องบอกตามตรงนะครับ มีคนสนใจมากมายเลยนะครับแต่ ทางผู้ซื้อนะครับตัดสินใจเร็วนะครับเลยได้แปลงนี้มานะครับผมหาก ลูกค้าท่านใดนะครับต้องการแปลงแบบนี้ราคาแบบนี้ก็แอดไลน์ดีหรือโทรสอบถามเราได้นะครับที่เบอร์ 0638412188 นะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับที่ดินสวยๆราคาถูกๆแบบนี้นะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจในแปลงที่ดินต่างๆนะครับ ก็ สามารถนะครับติดตามที่ Facebook Fanpage ของเราได้นะครับชื่อว่าเพจ ขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับ เพจนี้เราจะรวบรวมนะครับข้อมูลแปลงที่ดินต่างๆนะครับให้ทางลูกค้าได้อย่างครบถ้วนมากที่สุดเลยนะครับ วันนี้นะครับช่วงเช้านะครับเรามีโอกาสนะครับเข้าไปชมแปลงที่ดินแล้วนะครับเราวิ่งมาจาก ตัวจังหวัดนครราชสีมานะครับวิ่งมาทางถนนมิตรภาพนะครับแล้วก็เลี้ยวเข้าสู่ตรงอำเภอปากช่องเขาใหญ่นะครับมุ่งตรงไปที่โบนันซ่าเขาใหญ่นะครับ แปลงนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับโบนันซ่าเขาใหญ่นะครับเป็น ที่สถานที่ท่องเที่ยวสวยงามนะครับมีการจัดกิจกรรมนะครับดนตรีกลางแจ้งอะไร ประมาณนี้มากมายนะครับผมก็บรรยากาศดีนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับผม ก็ทำเลดีมากๆนะครับ ขอแสดงความยินดีกับลูกค้าผู้ซื้อด้วยนะครับที่ได้ที่ดินนะครับทำเลดีติดทางสาธารณประโยชน์นะครับ ทำเลเหมาะนะครับเหมาะสร้างบ้านพักตากอากาศนะครับไว้พักผ่อนนะครับ ในฤดูกาลต่างๆนะครับตั้งแคมป์นะครับวิวภูเขาสายหมอกและโอโซนที่ดีที่สุดใน ประเทศไทยนะครับผม หากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับที่ดินแปลงนี้ก็ แปลงประมาณนี้นะครับราคาประมาณนี้ก็โทรสอบถามเราได้นะครับที่เบอร์ 0638412188 นะครับวันนี้นะครับทางช่อง NW Real Estate 78 แล้วก็คุณแหม่มนะครับ มีโอกาสมาแสดงความยินดีกับลูกค้าผู้ซื้อนะครับและลูกค้าผู้ขายนะครับในการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับ1แปลงนะครับ เนื้อที่100ตารางวานะครับเป็นที่ดินแบ่งขายนะครับตำบลหมูสีนะครับอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับลูกค้าวางมัดจำนะครับเมื่อวานนะครับวันนี้นัดโอนเลยนะครับก็ขอบพระคุณลูกค้านะครับที่ไว้วางใจเรานะครับ NW Real Estate 78 นะครับให้ทำการ ขายแล้วก็ โอนกรรมสิทธิ์ในวันนี้นะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับที่ดิน ทำเลดีๆแบบนี้นะครับราคาแบบนี้ก็โทรสอบถามเราได้ตลอดเวลาเลยนะครับที่เบอร์ 0638412188 นะครับหรือว่าแอดไลน์ ID มาพูดคุยกันได้นะครับเผื่อมี ที่ดินราคาแบบนี้นะครับทำเลแบบนี้อีกนะครับผมลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะครับฝากกด Subscribe เราด้วยนะครับช่องทางติดต่อเราคือทาง LINE ทาง Facebook นะครับขายที่ดินอสังหา ขายทาง Facebook นะครับชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับส่วนทาง YouTube ก็ NW Real Estate 78 นะครับส่วนทาง LINE ก็ 0638412188 นะครับ ตอนนี้ทางลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายก็ทำการโอนกรรมสิทธิ์กันนะครับที่ช่องหมายเลข2นะครับส่วนคุณแหม่มนะครับก็กำลัง ให้ข้อมูลลูกค้านะครับในแปลงที่ดินต่างๆนะครับ หากตอบช้าไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ทางคุณแหม่มและ NW Real Estate 78 นะครับมีการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับที่สำนักงานที่ดินสาขาปากช่องนะครับของจังหวัดนครราชสีมานะครับ1แปลงนะครับเนื้อที่100ตารางวานะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศข้างนอกนะครับส่วนข้างนอกเนี่ยฝนตกนะครับฝนตกเลย นะครับผม นี่ก็อากาศดีมากๆเลยนะครับ ที่สำนักงานที่ดินนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ สาขา ปากช่องนะครับ ขอบคุณลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับ ที่ไว้วางใจให้ NW Real Estate 78 นะครับ ดูแลนะครับผมตอนนี้ก็เราอยู่กันที่สำนักงานที่ดินนะครับ จังหวัดนครราชสีมาสาขา ปากช่องนะครับผมมาโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับ1แปลงหมูสีต้องขอบพระคุณมากๆนะครับ วันนี้นะครับถ้ามีโอกาสนะครับ เราก็จะพาไปชมนะครับ แปลงที่ดินต่างๆ ในละแวกใกล้เคียงนะครับ ถ้ามีเวลาเหลือนะครับ ผมก็สัญญาว่าจะพาไปชมนะครับ หากว่าวันนี้ไม่ได้จริงๆนะครับ ลูกค้ากด Subscribe ติดตามไปได้เลยนะครับ เราจะนำพาลูกค้านะครับ เดินทางไปดูที่ดินแปลงต่างๆนะครับ ราคาถูกๆนะครับ ด้วยกันนะครับผม สำหรับช่องทางติดต่อเรานะครับ เบอร์โทรนะครับ 0638412188 นะครับ แล้วก็ add ไลน์ ID นะครับ เบอร์ 0638412188 นะครับ หรือว่า จะ ทางช่องแชทได้นะครับ ช่องแชทก็ Facebook นะครับ ขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับ ส่วน YouTube ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ เราอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ของลูกค้าทุกท่านนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรสอบถามเราได้นะครับ ตลอดเวลาตอนนี้คุณแหม่มก็กำลังนะครับ ตอบลูกค้าอยู่ทางด้านนู้นส่วนลูกค้านะครับ ก็กำลังทำธุรกรรมอยู่ที่ช่องทางที่2นะครับ ก็เดี๋ยวรอทางลูกค้านะครับ ทำข้อมูลธุรกรรมเสร็จแล้วก็ ปิดการขายอย่างสมบูรณ์แบบนะครับสำหรับแปลงที่ดินหมูสีของเรานะครับผมแปลงนี้สวยจริงๆนะครับผมสวยจริงๆอากาศดีจริงๆเมื่อเช้าเนี่ยได้มีโอกาสไปชมแล้วนะครับก็ วิวภูเขานะครับวิวภูเขานะครับ แล้วก็มีหมอกจางๆนะครับเนื่องจากว่ามีฝนตกลงมานะครับก็ทำให้มีหมอกนะครับสวยๆ บนยอดเขานะครับก็อากาศดีลมพัดเย็นๆนะครับสะดวกสบายเลยทางเข้าทางออกก็สะดวกสบายนะครับ ก็เหมาะกับเป็นกิจกรรมสันทนาการในครอบครัวนะครับแคมปิ้งนะครับ ยามที่ลูกค้านะครับที่ต้องการแบบว่าบ้านพักตากอากาศทำบ้านพักอากาศสักหลังหนึ่งอากาศดีๆนะครับไกลสถานที่ท่องเที่ยวก็ หมู่สีนะครับผม เป็นแปลงที่ เหมาะมากๆเลยครับผม ก็จะพยายามนะครับถ้ามีแปลงแบบนี้เข้ามาอีกนะครับก็เราจะไปถ่ายทำนะครับให้ทางลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันอย่างแน่นอนนะครับฝากลูกค้ากด Subscribe เราไว้ติดตามเราไว้นะครับ หากมีแปลงสวยๆดีๆแบบนี้นะครับก็จะได้ไม่พลาดนะครับ การตัดสินใจในการซื้อที่ดินนะครับ สำหรับวันนี้ผมและคุณแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ